หมอหลี กับคุณชายฟางไม่มี ของขวัญมาจริง
ของขวัญจากคุณชายฟางคือการช่วยหาแดงทั่วภูผาที่แท้จริง
แดงทั่วภูผาของจริง น่าจะอยู่รอบๆพวกเราแล้ว ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟัง ตำหนักนี้หมอกแน่นหนา แต่ลมบนภูเขาพัดแรง หมอกในนี้กลับไม่หายไป ถ้าหากข้าทายไม่ผิด หมอกด้านหลังของท่านอี้ไม่ใช่ของจริง
<laughs> จอมยุทธฟางฉลาดจริงๆหมอกนี้คือผ้าแพรจินหวินที่พวกสาวๆปักมาจากไหมน้ำแข็งจอมยุทธฟางมองความลับออกข้าก็จะไม่ปิดบังเอาละสาวๆแดงทั่วภูผาเริ่มงานได้
เจ้าค่ะ
<laughs> แดงทั่วภูผาของจริงแล้ว <laughs>